โซดานั่งน่ารักมากเลยค่ะ ลุงคิดอยากให้ สวัสดีค่ะ จ้า ค่ะ กำลังจะถ่ายโซดาพอดีรถมาพอดีค่ะ นั่งน่ารักค่ะ นางนั่งรอจะพานางไปเดินค่ะ ทุกวันเลยค่ะ โอเคไปโซดา วันนี้ป้าเพรชชี่ก็จะพาไปดูบรรยากาศนะลูก เออไม่ใช่ลูก <laughs> ป้าเพรชชี่ก็จะพาไปพอดีคุยกับโซดาอยู่ค่ะ จะพาไปดูบรรยากาศนะคะ หลังฝนก็แบบกระหน่ำมาช่วงนั้นเนาะเป็นอาทิตย์เลยนะคะ ตอนนี้อะไรอะไรก็เขียวก็เขียวขึ้นนะคะ แล้วก็นั่นนะคะโอ้โหมะม่วงเยม่องนะคะ เนี่ยค่ะ นางทำของนางเองค่ะ ดูค่ะโอ้โหลมจะตีมะม่วงเยม่องมาพอดีแกไปธุระค่ะ ไปงานอะไรนะของเนี่ยค่ะ พอดีแม่แฟนเขาเสียค่ะ คืออายุเยอะแล้วนะคะยายม่องก็เลยไปงานเขานะคะ ก็บอกป้าไปเสียอยู่ถ้ามีฝนก็ให้เก็บมะม่วงให้ด้วยนะคะ นางห่วงมะม่วงแผ่นนางสวยค่ะ ชุดนี้สวยเนี่ยค่ะนาง <laughs> ก็แบบว่าโอ้โหหลายขั้นตอนมากเลยค่ะ กว่าจะออกมาเป็นมะม่วงแผ่นนี่หลายขั้นตอนมาก กว่าจะโอ้โหอุ้ยอ้าวร่วงเลย อุ้ยตายแล้วต้องเอาไปล้างน้ำให้แม่เนี่ยแม่บอกว่าตากแดดจัดๆแล้วก็จะล้างน้ำแล้วก็จะเอามาตากอีกป้าเพรชชี่ก็ไม่เคยทำไม่เป็นอ่ะไม่เคยทำอะค่ะ ก็เลยทำไม่เป็นจริง ๆ เดี๋ยวพาโซดาไปเดินก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ แม่บอกว่าเก็บเก็บเก็บ ซ้อนๆกันไว้เลย เดี๋ยว ถ้าวันนี้แดดจัดทั้งวันเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เขาจะล้างแล้วเขาก็จะมีวิธีมาตากอะไรของเขาเขาสั่งป้าเพรชชี่ไว้เขากลัวโดนฝนห้ามโดนฝนเด็ดขาดแม่บอก มันจะเน่าเลยนะคะ มันจะเก็บเป็นปีเป็นอะไรไม่ได้นะคะ ก็นี่ค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณ นี้นะคะ อีช่วงสวนของเรานะคะโอ้โหต้นตะไคร้ค่ะ โดนฝนค่ะนางซัดขึ้น อันนี้เดี๋ยวสวนเราค่อยมารีวิวนะคะ วันหลังแต่วันนี้จะเอาบรรยากาศโดยรอบอ้าวลุงคิดอุ้ยน่ารักอะ่ะ ลุงคิดไปเก็บมะม่วงขึ้นให้ค่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว you keep some table เดี๋ยวเออเอาไว้ตรงนั้นแหละ yes โอเค เออ ตากไปเลย เออฮะไม่เป็นไร เพราะว่าแม่เขาต้องล้างน้ำอยู่แล้ว แต่สวยเซตนี้สวยมากอ้าวไม่ใช่อันเดียวเหรอ โอ้ย ก็ อันนั้นหน่อยค่ะ เพราะว่าเราก็เพิ่งมาย้ายมาที่นี่ได้ปีหนึ่งเนาะแม่เขาก็ยังเรียนรู้ไปว่าจะตากมะม่วงแผ่นอะไรของเขาเขาชอบทำค่ะ ถ้าใครเอามะม่วงมาบางคนเขาก็ไม่เยอะเกินเขาก็จะมาให้คนแก่ ทำอันนี้ของพี่แดงค่ะ เราก็ต้องแบ่งไปให้เขากินค่ะ เพราะว่ามะม่วงมันก็ไม่ได้เยอะ ปีนี้มะม่วงไม่เยอะ ดอกจานไม่ออกดอกนะคะ เพราะว่ามันเจอน้ำเจออะไรเยอะเกินค่ะ มันทำให้ต้นไม้มัน error ค่ะ ต้นไม้ error เดี๋ยววันหลังถึงจะ รีวิวนะคะ รีวิวสวนให้ดูเพราะว่าตอนนี้หลายอย่างนะคะกำลัง กำลังแบบงดงามขึ้นสนั่นหวั่นไหวป้าเพรชชี่จะให้ดูค่ะโอ้โหเสียดายมากค่ะ แต่มันเป็นนาของเขาเนาะเราก็เลยไปพูดอะไรไม่ได้หรือว่าไปอะไรไม่ได้แต่เสียดายมาก เสียดายจริงๆค่ะ เดี๋ยวไปถึงจุดก่อนนะคะ อันนี้นาเพื่อนบ้านค่ะเขาก็เอารากอะไรไม่รู้ขึ้นนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีรากสวยๆไหมถ้ามีเดี๋ยวจะขอเขาคืออย่างเงี้ยเวลาเขามาทำไร่ทำนาค่ะ อะไรที่ขวางนาเขาก็จะเอาขึ้นเนี่ยคันแทนาอย่างนี้นะคะ เขามาฟันมาขุดอะไรไปนะคะ นี่แหละค่ะที่ป้าเพรชชี่หาเอารากก็จากที่เขาขุดขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็จะไปขอเขา หรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าไม่สวยเราก็ไม่เอานะคะเอาไปก็รกสวนเราเฉยๆชอบแบบเป็นทรงสวยๆเป็นอาร์ตนะคะ ช่วงนี้ก็คนหลายคนเขาก็ทำไร่ทำนากัน หว่านกันเยอะแล้วนะคะ เห็นไหมนาตรงนั้นน่ะเพิ่งหว่านไปค่ะ ต้นข้าวเริ่มยืนต้นแล้วนะคะ ปีนี้ป้าเพรชชี่ จะดำเอาค่ะ จะดำนาเอาก็เลย เราก็เลย จะทำแบบ ไม่เยอะเพราะว่าปีที่แล้วนี่แบบว่าทำปีแรกค่ะเสียข้าวปลูกไป16ถุงอะ16กระสอบอะเยอะนะคะ เพราะว่าหว่าน2ครั้งค่ะ ปีนี้ก็เลยจะดำเอาแล้วจะเอาพันธุ์ข้าวค่ะ จะดำเอาพันธุ์ข้าวด้วย ปีที่แล้วนี่โอ้โหเป็นปีแรกที่แบบ โอ้โหทำนาฉุกละหุกมากเลยค่ะ ฉุกละหุกจริงๆ ปีนี้ต้องแบบ มีเขาเรียกอะไรนะมี สตินิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใจร้อนที่จะทำค่ะ ดูอากาศเขาด้วยค่ะ แต่ปีนี้เขาบอกว่าฝนคงไม่หนักเท่าปีที่แล้วนะคะ คงไม่หนักเท่าขนาดนั้น อันนี้นาไม่ใหญ่ค่ะ นาลูกเขยไม่ใหญ่ค่ะ ก็ข้าวเริ่มตั้ง ต้นแล้วเนาะ เนี่ย เริ่มตั้งต้นละ หว่านไปได้ประมาณเกือบอาทิตย์แล้วค่ะ เนี่ยต้นข้าวเริ่มขึ้นละ เป็นวิถีชาวบ้านชาวนาเนาะก็จะประมาณอย่างนี้ค่ะ มันก็จะเป็นวงจรแบบเหมือนไซเคิลค่ะ วิ่งรอบๆ พอเก็บเกี่ยวเสร็จพักอยู่ 2-3 เดือน หรือว่า 3-4 เดือน 4-5 เดือน ก็จะกลับมา ทำใหม่นี่ค่ะ ที่ป้าเพรชชี่อยากให้ดู เนี่ยเขาฟันไปเลยค่ะ เป็นต้นขี้เหล็กค่ะ ป้าเพรชชี่ชอบมาก แต่นี่เขาฟันไม่รู้เขาฟันทำไมค่ะ แต่ตอยังอยู่ เขาอาจจะฟันกิ่งมันออกจากถนนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนนี้ก็เลย ฟันแล้วเขาก็จะกองไว้นี่พอแห้งหน่อยเขาก็ ถึงจะเอาไปเผา เนี่ยค่ะ กองไว้ข้างทางแบบนี้ เสียดายค่ะ นี่แหละค่ะ ที่อยากให้ดู เนี่ยหลายต้นเลย ฟันหมดเลยนะคะ แต่ตรงนี้เดี๋ยวมันก็แตกใหม่ค่ะ เขาอาจจะไม่อยากให้สูงเกินไปนะคะ เพราะว่ามันอยู่ขอบถนนเนาะ เสียดายค่ะ เพราะว่าชอบเก็บไปกินค่ะ ไปแกง กำมือนึงก็แกงได้แล้วนะคะ ถ้ากินคนสองคนเนี่ย ฟันหมดเลย ค่ะ โซดาก็แฮปปี้ค่ะ ทุกวันค่ะ ต้องพานางเดินไม่งั้นนางจะเครียดค่ะ เพราะว่าพานางเดินมาตั้งแต่นางเป็นเด็กอะค่ะ ตั้งแต่เป็นป๊อปปี้อะค่ะ จนตอนนี้ก็ <laughs> คุณยาย <laughs> แม่ใหญ่โซดา เพื่อนป้าเพรชชี่ชอบเรียกแม่ใหญ่โซดา ภาษาอีสานก็คือยายนะคะ คุณยายโซดา แต่ภาษาอีสานเรียกแม่ใหญ่โซดา โอ้ อันนี้นะคะ บ้านซูเปอร์สตาร์ของเรานะคะ เขาก็มาล้อมอะไรนะคะ น่าจะปลูกผักสวนครัวนะคะ เพราะว่า เขามีควายนะคะ ถ้าเกิดไม่ล้อมเดี๋ยวควายเข้ามาเดินมากินนะคะ โอ้ นี่ค่ะ ตะไคร้เต็มเลยนะ โอ้ ไม่น่าจะใช่ตะไคร้ น่าจะเป็นหญ้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็เขาหว่านข้าวแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ เพราะตรงนี้ต้องหว่านเร็วหน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าฝนมาหนักๆอ่ะ ตรงนี้น้ำจะท่วมเร็วค่ะ พื้นที่เขาก็เลยต้องหว่านให้เร็วขึ้นค่ะ ไม่หว่านไม่ได้ น้ำมานี่โอ้โหหว่านไม่ได้เลยนะคะ มันก็แล้วแต่พื้นที่นาของแต่ละคนค่ะ ว่านาใครลุ่มนาใคร นาดอนก็คือนาที่แบบอยู่บนที่สูงนะคะ ไอ้ตรงนั้นส่วนใหญ่เขาจะยังไม่ทำ เหมือนตรงนี้ค่ะ น้ำจะไม่ค่อยท่วม ติดกันนะคะ ตรงเนี้ยจะลุ่ม ตรงนี้ จะสูงกว่า เพราะว่าตรงนี้ นาซูเปอร์สตาร์เขาขุดดินไปขายค่ะ มันก็เลยกลายเป็นลุ่มไปเลย ส่วนโซดาก็ จะวิ่งลงน้ำอย่างเดียวค่ะ ก็นี่คือสัญลักษณ์นะคะ <laughs> ต้องมีขวดเหล้าขาวอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> ลุงคิดก็ถามบอก อันนี้เขามาแขวนไว้ทำไม แขวนไล่อะไรได้เหรอ ไม่ใช่หุ่นไล่กาด้วย <laughs> บอกว่าพี่ซี่บอก อ๋ออาจจะเป็นสัญลักษณ์มั้ง <laughs> ไม่ชอบดริงหรือเปล่า <laughs> ลุงคิดอะค่ะ ถามเรื่อยเลย อ๋อโซดาไปละ ลงไปละ นางอยากว่ายน้ำ โซดาชอบว่ายน้ำ เพราะนางเจ็บขาหลังอะ พอเวลามาว่ายมันเหมือนได้เอ็กซ์ไซส์ขานาง อ้าว อันนี้หมาใครเนี่ย เออเออ เออเออ เอ้ามีหมาตัวนี้อีกตัว
Team meeting today.
เฮ้ยเฮ้ยคิดมันจะกัดเราหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยคิด careful มันจะกัดเราหรือเปล่า โอเค หมาตัวนี้ก็ลงไป เล่นกับโซดานะคะ แต่หมาตัวนั้นโอ้โห
Team swimming today.
วันนี้โซดามีเพื่อนว่ายโซดาบอกนี่เธอ ฉันจะสอนว่ายน้ำนะฉัน professional มาก ฉันชำนาญการในเรื่องนี้ หมาใครวะเนี่ยไม่ค่อยเห็น เออใช่ but I don't know ว่า from who boss น่ะ โซดา come come ลูกมามามา มามา อย่ามาลุมหมาฉันนะเธอ ฉันไม่ยอมนะโซดา come ลูก อย่าลูกอย่า อ๋อรู้สึกหมาตัวอื่นจะกลัวโซดามากกว่านะคะ เราก็ห่วงหมาเรา โซดาบอกฉันเป็นสาวสวยนะ แก่หน่อยแต่ยังสวยอยู่ ดีโซดาเป็นตัวเมียค่ะ ถ้าเป็นตัวผู้กับตัวผู้นี่ฟัดกันไปแล้ว ตุย come ลูก Come. Yeah, good girl, good girl ลูก good girl ดีมากลูกมา อ๋อขอว่าอีกนิดแม่ <laughs> โอเค เอออีกสักนิดพอดีเมื่อกี้มีคนมากวนแม่ ไม่ค่อยได้ว่าได้เต็มที่ อันนี้จัดอีกรอบ เอาเลยตุ๋ย เดี๋ยวไปเจอกันฝั่งนู้นนะลูกนะ เออ <laughs> อ้าว น้ำเข้าปากง่ายนะ ไปว่ายไปเจอกันฝั่งนู้นโซดา อ้าว เป็นอะไร Water come in the mouth ไป เจอกันฝั่งนู้นลูก อุ้ยนี่ต้นสะเดาค่ะ ตรงนี้ทำน้ำพริกปลาทูกินดีไหมเนี่ย อันนี้สะเดาค่ะอุ้ยยอดเริ่มแก่แล้ว เดี๋ยวเก็บก่อนค่ะอุ้ยเร็วมากเลยค่ะ ยอดสะเดา เดี๋ยวคิดเดี๋ยวขอ
อ๋อนี่คือสะเดา
ต้นสะเดาอะ
This one.
ใช่ ตรงนี้ก็ปลูกหญ้า แต่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ได้มาเก็บนานแล้วค่ะป้าซี่ก็ลืมก็เลย มันเริ่มแก่ค่ะ แก่แล้วจะไม่อร่อยค่ะ แก่เร็วค่ะสะเดา ยิ่งเก็บยิ่งแตกค่ะ ถ้าไม่เก็บก็จะแก่ อ้าวโซดาขึ้นมาแล้วเหรอลูก
Both my girls love Pak Pak too much, huh?
โซดากินอะไรกินหญ้าเหรอโซดา
Uh-huh.
ฮะ โอ้โห มันแก่แล้วว่ะ ปกติมีแต่ป้าเพชรซี่เก็บค่ะ คนอื่นเขาไม่กินค่ะ มันเป็นข้างทางคนเขาก็ไม่เก็บเนาะ โอ้โห แก่เลย ไม่ค่อยอร่อยนะคะ ถ้าแก่ๆแล้วอะดูใบแก่ ต้องเก็บเรื่อยๆค่ะ พอดียุ่งก็เลย พอแล้วแหละ ลมมันพัดมาตรงนี้ด้วย ต้องมายื้อให้หน่อยนุ่นข้างบนนะคะ ลุงคริส I want you help me.
Huh?
โซดาเป็นอะไรลูก ไม่สบายท้องหรือเปล่ากินหญ้า นี่ค่ะป้าเพชรซี่ก็เก็บมาได้แล้ว พอแล้วค่ะ เก็บไม่หมดค่ะ มันพอไม่เก็บมันก็จะใบแก่แล้วก็จะใบไม่สวยค่ะ โซดากินหญ้าอยู่ค่ะ อันนี้ดอกข่านะคะ อันนี้นะคะเขาไม่ว่านะคะ ใครจะเก็บก็เก็บนะคะ เพราะว่าเอาไว้เขาก็มันก็เน่า มันก็แก่นะคะ กินไม่ได้ ป้าเจซี่ก็จะเอาไปลวกกินกับพอดี จะทำน้ำพริกนะคะ แต่คงจะทำกินคนเดียวค่ะ เพราะว่าลุงคงไม่จอยด้วยนะคะ จะเอาไปลวกนิดๆหน่อยๆค่ะ กับสะเดา นี่ค่ะ โอ้นี่แข็งว่ะ มันหอมนะคะ แต่ส่วนใหญ่บางคนเขาก็ไม่กินค่ะ เด็กรุ่นใหม่ๆไม่น่าจะ รู้จักนะคะ เอาอ่อนๆหน่อยค่ะ แข็งก็เคี้ยวไม่ไหว แข็งเกินค่ะ เคี้ยวไม่ได้ นี่ค่ะ โอเค
What's this?
Flower from ข่า
Ah, this car, yeah.
Yeah อันนี้คือต้นข่า มันจะมีดอก
But the flower you can eat.
แล้วก็จะ อ่าฮะ
Flower and the root.
Some people not eat คุณคิดบอกว่าเอาดอกมันกินได้เหรอ Yeah, with chili sauce or something สดาก็ไปนั่ง คุ้มครองแม่นะคะ กวน กวนนู่นนี่นั่นนะดีค่ะนาง อันนี้ใบสาบเสือ นี่ค่ะ ที่เขามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเห่อๆกันเนาะ ไม่รู้แก้อะไรเนี่ยค่ะใบสาบ
What's this? We have something in Europe too,
ใช
and the people like to eat in the salad.
่
But
เหรอ
can you eat this?
Yeah, can eat อ๋อลุงคิดบอกว่าใบอันเนี้ยคนที่ยุโรปชอบเอามาทำเป็นสลัด เอาได้เหรอ
I don't know if this is not.
ใช่ไหม you เอามา smell
No, it's not the same.
ไม่ใช่ คนละแบบ มั้ง
It's not the same, but it looks the same.
อันนี้ใบสาบเสือ โอ้โห อันนี้ทำแบบ สวยเลยนะคะ ปีนี้หว่านเร็วมากเลย เสี่ยนุนะคะ เสี่ยนุที่ไถนาให้เราก็นี่แหละค่ะ แม่เขาใช้บริการมาเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ นาเยอะมาก เขาเช่านาทำนะคะ แล้วก็แบ่งกับคนเจ้าของนา เพราะเขามีรถไถค่ะ เขาก็เลย อันนี้ก็ไม่ใช่นาเขานะคะ แต่เขาก็แบบเหมือนแบบเช่าอ่ะ แล้วก็ที่อื่นอีกค่ะ โอ้ปีหนึ่งปีหนึ่งไม่รู้เขาได้ ข้าวได้อะไรเท่าไหร่ นกไม่มีนะคะจำคลิปก่อนหน้านั้นได้ไหมคะ ที่ว่านกเต็มเลยนะคะ คิด you look no no bird anymore
Yep.
ใช่ค่ะ มันเขาจะมาเป็นช่วงๆค่ะนก
I think they don't like full sun.
เออเขาคงไม่ชอบแดดลุงคิดว่าไม่ใช่เขาอาจจะไปหากินที่อื่นแล้วก็ได้ เนี่ย จากคลิปก่อนเนาะเต็มไปหมดเลยตรงสายไฟอะค่ะ อันนี้ไม่มีละ เริ่มเขียวแล้วค่ะเพราะหน้าฝน เป็นวัฏจักรเนาะ ชีวิตตามชนบทค่ะ นั่นก็บ้านช็อปพี่แหลมนะคะตรงนั้น ช่วงนี้นะคะช่วงนาป้าเพรชชี่นี่ก็ ที่เราไถกลบไปช่วงนั้นค่ะโหต้นข้าวแบบที่มันร่วงๆนะคะ ก็ขึ้นเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาไถกลบอีกทีนะคะ เพราะอันนี้ก็เป็นข้าวที่แบบว่า มันเป็นข้าวที่เราเอาขึ้นจากน้ำไม่ได้ค่ะ ช่วงที่ฝนมันมาช่วงเมื่อปีที่แล้ว นี่วัวก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าที่อื่นเขาไถกลบกันหมดแล้วนะคะ วัวก็ไม่มีหญ้านะคะ เพื่อนบ้านเขาก็เลยเอามาเห็นไหมคะเขาไถกลบกันหมดละ นี่ค่ะวัวเต็มเลย สวยด้วยนะคะ แต่รู้สึกเขาก็ไม่ค่อยชอบโซดาค่ะ <laughs> เขาบอกมาแล้วไอ้เจ้าตัวชอบเห่า อุ้ยแต่ดูดีเนาะมองไปแบบดูมีวัวแล้วก็มองไปเป็นบ้านคนอย่างนี้นะคะ ดูแบบดูธรรมชาติมาก จะเดินมาหาโซดาหรือเปล่าเนี่ยวัวตัวเนี้ย สวยนะคะเนี่ย น่าจะยัง อายุไม่เยอะ โอ้แต่ตัวนี้ดูน่าจะอายุเยอะ เนี่ยนอนรีแลกซ์อยู่เนี่ย โซดาอย่าไปเห่าเขานะลูก เห็นแล้วไม่รู้ค่ะดูสายตาเขาอะป้าไปซี่สงสารน่ะ ดูนะคะ ดูสายตาเขาอะค่ะ เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะเนาะ อันนี้ลูกโซดาโนโนปะ อันนี้
I can play with you. Thank you.
เขาลุกปกนี่ค่ะแต่แรกนอนอยู่นะคะเนี่ยเขาลุกกันค่ะเขาต้องปกป้องตัวเล็กค่ะ วัว ตอนแรกเขานอนอยู่นะคะนี่พอโซดามาไล่ตัวเล็กเนี่ยค่ะ ตัวนั้นก็ลุกค่ะ เนาะสัญชาตญาณนะคะเขาต้องลุกเพื่อปกป้องตัวเอง และทีมฝูงเขาอะค่ะ โซดามา Come Good girl ลูก come Good girl ดีมากลูก Good girl ลูก วัวตัวนี้ตัวใหญ่อะ ใหญ่ค่ะ ของเสียอะไรที่เอามาขนไม้ช่วยป้าเพชรซี่นะคะ เนี่ยค่ะ จำชื่อไม่ได้ละ <laughs> เสียอะไรนะที่เอา อะไรนะเป็นอาร์ตอะลากไม้มาให้ป้าเพชรซี่นะคะเนี่ยค่ะวัวเขา โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชรซี่ก็ขอฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ ยาวแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย